สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวของฮิเมจินะคะ ทีมในลีกญี่ปุ่นที่ชัชชุอรโมกศรีไปเล่นให้ในฤดูกาลนี้นะคะ มาฝากกันค่ะ แล้วก็มีข่าวของน้องบีมพิมพิชยา กับทีมคุโรเบะอากวาแฟรี่นะคะ ที่น้องบีมพิมพิชยาไปเล่นให้ในลีกญี่ปุ่นฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันค่ะ สรุปผลนะคะวอลเลย์บอลชิงถ้วยจักรพรรดิในรอบ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายนะคะ ทีมฮิเมจิของชัชชุอรโมกศรีและทีมคุโรเบะของพิมพิชยาโกกรัมนะคะ ชนะขาดฉลุยผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมแล้วค่ะ โดยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดิฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในรอบ ยี่สิบสี่ ทีมนะคะ ซึ่งทีมวิตโตเรียนะฮิเมจิของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะ เป็นตัวแทนจาก วีลีกในเลกที่สองนะคะ ลงสนามพบกับมหาวิทยาลัยโตไก หรือว่าสโมสรโตไกเมอร์เมส ผลปรากฏว่าวิตโตเรียนะฮิเมจินะคะ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทำคะแนนได้ดีกว่า เอาชนะไปแบบขาดลอยเลยค่ะ สามต่อศูนย์ เซต โดยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สามสิบต่อยี่สิบแปด ค่ะ ทำให้วิตโตเรียนะฮิเมจินะคะ ผ่านเข้าไปพบกับไซตามะอาเงโอเมดิกส์นะคะ ทีมอันดับ สาม ของ วี League ในดิวิชั่นที่หนึ่งนะคะ ที่ยืนรออยู่แล้วในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่ะ ส่วนคุโรเบะอากวาแฟรี่นะคะ ทีมของน้องบีมพิพิชยาก๊กรัมย์นะคะ ซึ่งเป็นทีมจากดิวิชั่นหนึ่งใน วี League อยู่แล้วนะคะ ที่จบอันดับ สิบ ในซีซั่นก่อนนี้นะคะ ทำให้ต้องลงมาแข่งในรอบนี้นะคะ พบกับมหาวิทยาลัยกุโอกะ ซึ่งก็เป็นคุโรเบะที่ทำได้ดีกว่า เอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ค่ะ ผ่านเข้าไปพบกับฮิตาชิ เอสเตโม ริวาเล่นะคะ ทีมอันดับ แปด วี League ในดิวิชั่นที่หนึ่ง ที่ยืนรอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอยู่แล้วค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมเลยนะคะ ที่ยังสามารถได้เล่น วี League ในดิวิชั่นที่หนึ่งนะคะ โดยชัชชุอรเนี่ยก็พาทีมชนะรวดเลยนะคะ ในดิวิชั่นที่สอง แล้วก็ขยับขึ้นมาเล่นดิวิชั่นที่หนึ่งได้สำเร็จนะคะ ส่วนน้องบีมถึงแม้ว่าในรอบแรกจะทำผลงานได้ไม่ดีนักนะคะ สำหรับในประเภททีม แต่ประเภทเดี่ยวเนี่ยน้องดีมก็ทำแต้มให้กับทีมได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาเล่นดิวิชั่นหนึ่งได้เหมือนกันค่ะยังไงรายการ Volley Crazy ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองสาวของเราในลีกญี่ปุ่นค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับผลการแข่งขันที่ออกมานะคะ คิดว่าน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเนี่ยจะสามารถพาทีมฮิเมจิเนี่ยไปได้ไกลแค่ไหนในดิวิชั่นที่หนึ่งใน วี League และส่วนน้องบีมพิพิชยาเนี่ยจะสามารถพาทีมไปได้ไกลและจบอันดับที่เท่าไหร่ในการแข่งขัน วี League ในดิวิชั่นที่หนึ่งค่ะ ยังไงก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้นะคะ และทางรายการ Volley Crazy นะคะ ก็ไม่พลาดที่จะนำความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนๆอย่างแน่นอนค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ